สบายดีสวัสดีจ้าอยู่กับช่องเจ้คำคือเก่ามื้อนี้ อยู่โรงงานเด้ออยู่โรงงาน เจ้คำโทรมาบอกสนุดว่า มื้อนี้มีเมนูเฮ็ดเด้อว่าซั่น เบิ่งเพิ่นสิเฮ็ดอิหยังกิน กระทึกอึกทึกอึกกระทึกพี่น้อง ตอนนี้กำลังอึกกระทึกอยู่ สโลน สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะกำลังจะตำ เนี่ยก็
สิเฮ็ดหยังสิเฮ็ดหยังสิตำหยังเดี๋ยวนี้
ตอนนี้จะตำรากผักชีใส่กับไอ้พริกไทย
เจ้าสิเฮ็ดอิหยังจักตำลาบผักชีเด้อมื้อนี้มีเมนูหยัง
เมนูก๋วยเตี๋ยว
มื้อนี้เพิ่นสิ
หรือว่าเฝอบ้านค่อย
มื้อนี้เพิ่นสิเฮ็ดเผอพี่น้อง เพิ่นสิเฮ็ดเผอ
อ้าว เห็ดเฝอ
มื้อนี้มีเมนูเผอหรือว่าก๋วยเตี๋ยว
นั่นแหละเกิดวันดีขึ้นดีเกิดจะถ่ายคลิปขึ้นมาอีกเลยได้เนี่ย มันบอกต่อเนื่องค่ะนะ
ว่าตอนนี้เฮิงแลบ่ได้ถ่ายว่าซั่น
แม่นและเฮิงแล้วบ่ได้ถ่ายบ่ค่อยมีเวลาเพราะว่างานมันเร่ง
บ่ว่าง แม่นฝนก็ตกพายุเข้าโอ้ยเท่าใดมื้อพู้ หนาวเนาะ
หนาวก็หนาว ฝนก็ตกว่าแม่นเดือนว่าแม่นเดือนเก้าเดือนสิบนะ
งานก็เร่ง
ว่าสิอันดำหน้าอีกแล้วแหละ
ว่า
สิตกกะหน้าละ
เจ้คำว่า อุ้ยเห็นน้ำลายฝนตกอุ้ยหว่านกะก่อนนะว่าซั่น
อันนี้เกลือเด้อันนี้เกลือเพราะมันผงนัวเด้อ
เฮ็ดอิหยังตำหยังนี่
ที่ตำรากผักชีใส่กับอันนี้เด้
อ๋อ
รากผักชีใส่กับพริกไทยเพราะว่ามันไม่มีเม็ดมันไม่มีเม็ด ก็เลยเอาพริกไทยสำเร็จ
มันบ่มีเม็ดพริกไทยก็เลยเอาพริกไทยสำเร็จ
เอาเท่าที่มีเห็นนะ
เพิ่นเพิ่นป่นมาแล้ว
อัน รากผักชี
ใส่อิหยังนี่
ฮะเกลือ
กระเทียม
รากผักชีพริกไทยกระเทียม ตำเข้าไปนะฮะ ตำรายละเอียด
อืม
เพราะว่าห้ามสิบ่ใส่อันเครื่องเทศหลายเนาะ
เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวยังมื้อนี้
ที่เฮ็ดก๋วยเตี๋ยวอันไก่
ก๋วยเตี๋ยวไก่ว่าซั่น
แต่ว่าให้สิบ่ได้ใส่เครื่องเทศแบบครบสูตรเนาะ
เครื่องเพิ่นก็สิมีโครงไก่
เอาแบบซ้ำได้ซ้ำหนึ่ง
มีผักมีหญ้าเตรียมไว้ท่า
บ่มีนะเนี่ยมันจะพักเด้มันคนกิน
แม่นบ่ ให้ตายสิ คือคำมันเป็นคำเปรียบเปรย ใครมาปิ้งมันไว้นี่
แล้วก็ ยังบ่ทันแหละนะเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อแป๊บนึงแป๊บนึง
อืมผดเลย อันนี้น้ำซุปบ่ดิ
แม่จ้ะ เราจะใส่ ซีอิ๊วขาว ซีอิ๊วขาวเนาะ เพราะว่าใส่ลงไปแล้วจองหนึ่งแล้วใส่อีกจองที่สองลืมว่าสิใส่ผิด แล้วก็ เฮาก็สิมาใส่ ซีอิ๊วดำเนาะ
รู้บ่เห็นเนาะควัน
จะใส่ซีอิ๊วดำนะจ๊ะ นี่ดอกใส่บะลาย นี่ใส่จอกหนึ่ง เริ่มแหละสีสันเริ่มมาแหละก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วก็ รากผักชีที่เราตักเนาะ เอาลงไป นี่
อืม หอมเด้ หอมอันผักชีเด้
ซีกับพริกไทยบ่
อืม
แต่สูตรไทยสูตรลาวนะแต่ว่าจะใช้น้ำตาลนิดนึง
สูตรเจ๊คำ
เออ นี่ น้ำตาลลงไป
อือสองจ่องเลยเด้อพี่น้อง
สองจ่องพอ แล้วเราก็สิมาใส่ผงนัวเขาเนาะบัดนี้ ผงนัวนี่ เดี๋ยวคำว่าใส่หลายก็เสียบหลายได้
แม่นดู
แต่คันบ่ใส่เลยนี่บ่แซ่บเลยเด้
ใส่หลายแซ่บหลายใส่น้อยใส่น้อยถ้าบ่ใส่เลยก็บ่แซ่บ
บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นเด้อแต่ว่า
ข้อยกินคู่มื้อ
ยี่ห้อเพิ่นดังอยู่แล้ว
เดี๋ยวโอ้ my god
ก็แค่นี้เนาะ
ปาแค่นี้
หม้อ อันนี้เบอร์สามสิบสองเนาะหม้อนี่เฮาก็ใส่ขนาดนี้ พอ
แล้วก็คนคน
คนๆแล้วก็รอมันเดือดจัดๆแล้วก็เอาไก่ลงไปเนาะ
อืม
เพราะว่า มันสิข้าวเดียวเบิดนะอุ้ยบ่ได้โฆษณา เพิ่นดังแล้ว
<laughs> บ่ได้โฆษณาดอกแต่เฮ็ดทุกอย่างเลย
เพิ่นดังแล้วบ่ต้องโฆษณาให้เพิ่นดอก
อันนี้ก็ไก่เตรียมไว้โครงไก่ โครงไก่เตรียมไว้
ผักกาดขาวใส่บ่ บอกถึงขั้นตอน ที่เฮาสิเอาไก่ลงเนาะ ไก่กะ ไก่เป็นตัวก็มีตัวนึงแล้วก็โครงไก่เนาะอันนี้ไก่บ้านเฮา เพราะว่ายังแข็งอยู่เลยนะ แล้วก็อันนี้โครงไก่โครงไก่สองโลครึ่งเนาะ
มันอยากมืดเนาะ
เพราะว่าบ่มีเห็นเด้มันบ่มีมันเบิดพอดี
อืม อือหือจะเป็นโต้เลยจะเป็นโค้งลงไป
จะเป็นโค้งลงไปแหละก็เฮาก็มาซอยทีหลังเนาะ
มาหั่นทีหลัง
หั่นทีหลัง
จักโตนี่ปะ
สองสาม อันนี้สี่โค้งนี่ใกล้เป็นโตตัวหนึ่ง
โค้ง โค้งนะสี่ แกโอ้
พนักงานเรากี่คนพนักงานทำน้ำก็สิบสาม
สิบกว่าคน
แล้วก็พนักงานเทอันกันจันกันกันกันเจือนอีกสี่
กันเตือน บ่แม่นพนักงานอีกค่ะ
พนักงานอีก
<laughs> รอดู
รวมรวมแล้วก็ประมาณเช้านี่ละ
รอเบิ่ง ว่าขั้นตอนต่อไปสิเฮ็ดอะไรอีก
บอแล้วแล้วนี่นะแล้วก็รออีกเอาที่มีเสียงมียังหมดเลย
อืม อืม ตำกระเทียม
ตอนตามกระเทียมจะเจียว
อันนี้เพิ่นตำกระเทียมไว้เจียวเองเด้กระเทียมเจียวก็ได้
เอ้ย
อ้าว
จังหอม ขอ ขอทัพพีหน่อย ตำย่างย่างแล้วลื่นลื่น บ่ได้บ่ได้ต้องซื้อครกใหม่
กระเทียมเพิ่นก็เจียวเองเพิ่นว่ามันจังหอมเพิ่นว่า
ถ้าเกิดเฮ็ดมากเฮ็ดอีกทุกอย่างนั่นแหละ ลูกชิ้นกับอันแช่น้ำให้มันเปื่อยก่อน มา มาเบิ่ง
เพิ่นสิเจียวกระเทียม
มันสิมันสิเดือดอยู่บ่มันสิเป็นได้ไหม
มันเดือดหรือบ่มันเดือดเด้อป้าวะ น่าเห็นบ่มันบ่ได้เดือด
บ่เป็นหยังนะเอาซ้ำนี่แหละนะ นั่นจอดจอด
จอดจอด เพิ่นแหละเคาะหมอเคาะแหกอีก
เดี๋ยวป่ะ
คือเซฟเซฟ
ถูกถูก
เซฟกระทะเหล็ก
เชฟ เชฟกระทะอันบเล็กแล้วนี่นะ
เชฟกระสแตนเลส แดดเนาะ
มันแดด เพราะว่าเงินครัวมันโล่งคันบ่โล่งก็มัน
นับ
เอ้ย
ไอ้ยังบัดนี้ อืม เออเออเออ จวดจวดจวดเลยนะคะ แสบตา
แสบตาแสบตา
อ่าแต่รู้มันควันมันจะตาเมื่อกี้นี่แสบตา
ก็บอกไงว่าเธอใส่แว่นนะ
อ่า น้ำตาแตกใส่แว่นมันก็บ่เกี่ยวแล้วมันรู้ของเมื่อกี้จนน้ำตาแตกออก นี่สิเป็นเส้นเส้นเฟอ
เพราะว่าเป็นคนเนาะคนมาเห็นเนาะเฮ็ดได้เบิดเมนูคนนะ
มีลูกชิ้น ลูกชิ้นเตรียมไว้นะจ๊ะโอ้ยก็เหมือแท้ มันหย่อนแสงบ่
ก็เสียผ่าน อันนาไอ้เคี้ยวขีด ผ่าอันนี้นะ
อันนี้กระเทียมเจียวเพิ่นเจียวเพิ่นเจียวไว้แล้ว
ผ่า ไอ้วงพานี่มันมาพีไป
อันนี้พริกพริกเจียวบ่
เวลาคนมันมามันจะบอกนะ
พริกป่น เจียวประเทศลาวเพิ่น ใส่พริกป่นเพิ่นจะอ้าวก็เหมือนก็หย่อนแสงแต่บ่เห็นเนาะ
สิเอาลงไปลวกเนาะตัวนี้ต้มกระเท้าขึ้นมาแล้วก็สิซับไว้ อันนี้ลวกก่อน ลวกจากสีเศร้าขึ้นมา เดี๋ยวก็ใกล้เฮาแล้วเรียบร้อยแล้วรอซับ
ต้มแล้วแล้วไก่ อืมคนตัวตัว
มาสิ มึงเด้อ ความมันเหาะ ใกล้จะต้มไปโต เฮ้ย
มื้อนี้เจ้คำ เฮ็ดกับข้าวให้คนงานอีกแล้วจ้ะ
แม่นแหละ
หลังจากที่บ่เห็นกันเฮิงเติบ
กะเฮ็ดอยู่ได้แต่ว่ามันมันอ้าวลูกนี่ เอากระโตกมาให้ซันหน่อยติ เพราะว่าห้าสิบสี่เอาเนาะ ต้องปั่นใส่ถ้วยให้ให้สั้นกะ สิบ่ได้
มันจะไม่คู่กันนะ
มันจะไม่ขู่กันน่ะ
มันจะบ่มันสิบ่คู่กันเด้มันคนหลาย
รวมทั้งลูกน้องทั้งบลูก
ก็คู่อยู่ดอก
ทั้งบลูกน้องมัน เอากระซ้ำมาให้อีกเลยนะ
กระซ้ำบ่
ใส่ ซ้ำไว้หน่อยใส่
ลวกผัก ถั่วงอกกับผักบง
เมนูมื้อนี้เนาะเป็นว่า คือว่าเตรียมพร้อมไว้เบิดแล้วมีแต่รอแต่คนงานแบบว่าพักเที่ยงเลยก็มาลวกเอาเสร็จเนาะเพราะว่าอันนี้เขาจะเตรียมมาให้เบิดแล้วเนาะ
เตรียมไว้เบิดแล้ว
เตรียมไว้เบิดเพราะว่าคันที่ลวกไว้มันสิอืดนะ
แม่น
อ่า
เราก็เตรียมเส้นไว้
เพราะว่าน้ำซุปกะเรียบร้อยแล้วอืม
เรียบร้อยแล้วน้ำซุปกะ
แล้วก็น้ำล่อน้ำไว้อันลวกเส้นเนาะ แต่ว่าถ้าอยากกินหลายก็ลวกหลายถ้าอยากกินหน่อยก็ลวกหน่อยนะ
แม่นตามสบายใจ
คลิปอัน คลิปอันเฮา
เครื่องเคียงกะเฮาเตรียมไว้อันนี้สิเป็นเครื่องปรุงเนาะกระเทียมเจียว
แล้วก็อัน
มักพริกอันนี้ก็เครื่องปรุงต่างๆ มีลูกชิ้น ผักลวก แล้วก็ผักต่างๆเตรียมไว้
อันนี้ตั้งสายอันนี้ ไอหอมต้นหอมแล้วก็ผักชีเนาะ
อืม อืม
มีวัตถุหอมอันนี้สิกินกับเนาะ
เมนูมื้อนี้ก็ถือว่าสำเร็จเนาะ
สำเร็จแล้วมัน
เรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อย สิบ่ได้กินให้เบิ่งเด้อ
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อ
เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเพราะว่าตอนการกินต้อง
ลูกน้องกิน
ให้บ่เอื้อเป็นคนถ่ายเนาะตอนกินเนาะตอนเออใช่แต่ตอนเฮ็ดเนาะให้บ่เอื้อเป็นเป็นคนถ่ายเนาะ
เออ ถ้าเบิ่งอัน ถ้าเบิ่งนำบ่เอื้อ
อ่ะจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เนาะฝากกดไลค์กดแชร์เจ้คำกับสาวนุชกันเด้อสบายดีพี่น้องบ๊ายบายคลิปหน้าเจอเจอีกันใหม่
สบายด
โทรหาเอื้อ